ยังอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือแฟงพาคุณผู้ชมไปดูระดับน้ำที่กวานพะเยานะคะ ตอนนี้ปริมาณน้ำที่กวานพะเยาเพิ่มสูงขึ้นล้นตลิ่งแล้วก็เข้าท่วมพื้นที่รอบๆค่ะบ้านเรือนชุมชนที่อยู่อาศัยใกล้ๆจุดนั้นค่ะบริเวณพื้นที่ท้ายน้ำหมู่บ้านที่ติดลำน้ำอิงรวมถึงรอยต่อเขตอำเภอเมืองพะเยาอำเภอดอกคำใต้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วค่ะ น้ำท่วมขังกว่าสองสัปดาห์นักข่าวพลเมืองคุณจริเมศพาไปสำรวจพื้นที่ค่ะ
น้องข้าวแฟงครับ นี่ไม่ใช่ทะเลครับ นี่คือกวานพะเยาครับ พื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดพะเยา ซึ่งตอนนี้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครับ น้ำท่วมได้ล้นตลิ่งขึ้นมาเป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วทำให้พื้นที่ร้านค้าชุมชนและแวกกวานพะเยานั้นต่างได้รับผลกระทบครับ
ตอนนี้ท่าเรือปิดแล้วนะคะ เพราะว่าอันตรายเนาะค่ะ แล้วก็ถ้าเราเปิดเนี่ยกลางคืนจะมีละอ่อนวัยรุ่นมาเล่นน้ำค่ะ สองก็คือตักบาตรข้าวเหนียวก็หยุด เพราะว่ามันเสี่ยง <laughs> มันเสี่ยงที่ว่าเกิดว่าสามเณรก็ดีเนาะหรือว่านักท่องเที่ยวมาแล้วก็เปิ่นได้รับอันตรายนะคะสามก็คือ ตอนนี้ห้องครัวไปแล้วค่ะ ห้องครัวไปแล้วแล้วก็ต้องปิดก่อนนี่นะคะ
ทั้งท่อตันทั้งกลิ่นเหม็นของน้ำเน่าขัง แล้วก็ทั้งชักโครกกดไม่ลงเอยแล้วก็แบบลูกค้าที่จะมาเที่ยวหน้ากวานก็หายไปหมดเลย ก็เดือดร้อนผมผมได้รับผลกระทบเต็มๆเลยจากที่มีลูกค้ามานั่งที่ร้านทุกวันตอนนี้ไม่มีมีแค่โต๊ะสองโต๊ะแค่ขาประจำเท่านั้นเอง